นั่นกี่โมงนะ
เศร้าใจไหม
โอ้พี่เอ่อค่ายทหารตีกันแล้วนะไอ้คู่หนึ่งอ่ะตีแล้ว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 
เออเราไปหาไฟใหญ่ปะทั้งนั้นอะไปหาไดมอนเฮด
แป๊บแป๊บพี่เราผมแป๊บนึงได้ไหมผมเอาระเบิด
มามาระเบิดบ้านพี่ใจเย็น
ระเบิดระเบิดอยู่ที่รถพีเอ็กมีระเบิดพีเอ็กมีสองลูก
จะไประเบิดเหรอจะไปบ้านมันเหรอ
มาเอาคิวมามา
ฮาคิซื้อมายัง
ซื้อมาแล้วพี่ฮาคิซื้อมาแล้วสองลูก
ระเบิดที่กูมีอีกสองเป็นสี่น่าจะระเบิดต้องระเบิดให้หมดนะ
มึงฟังกูถ้ามึงจะบุกบ้านมึงต้องรถไปจอดในบ้านมันเลยนะเว้ยต้องเล่นในบ้านเลย
ใช่ เราต้องเข้าให้ลึกเลยนะต้อง
ใช่ใช่ใช่ต้องระเบิดบ้านแล้วก็ขับเข้าไปให้หมดอ่ะ
ก็ลงในบ้านมันเลยอ่ะจะเล่น
เหลี่ยมแบบเปิดประตูรอ
แต่ใครจะวางระเบิดเอาระเบิด
ไปเลยไปเลยไปไปไปบ้านมันไปบ้านมัน
บุกเลยเหรอสองเคนั้นห่อห่อแล้วลากไปเลยไหมพี่ไอ้สองคน
น้ำย่อมไม่ได้
ไม่ไม่ห่อแล้วมาช่วยยิงมาช่วยยิงมาช่วยเล่นตรงนี้
ตีตีตีแล้วนะตีแล้วนะไอ้
ใช่ตำรวจไล่อยู่พี่ตำรวจไม่น่ายุ่งนะ
อยู่ในบ้านเต็มเลยโอ้ย
เหลี่ยมมันจะเหลี่ยมแบบเปิดประตูรอไว้เปล่ามันระเบิดไม่ได้เนี่ย
เออมันระเบิดไม่ได้
มึงต้องเข้าพร้อมกัน
เฮ้ยแล้วใครขับเข้าไป
หมดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูรอระเบิดให้
มึงฟังกูไอคิวอ่ะรอ
ไอ้เหี้ยแจ็คตกแล้วหน้าหน้าบ้านติดเล่นอีกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้
ไอ้วะไอ้เหี้ย
ระเบิดจะบุกบ้านไปด้วย
พี่แล้วเขายังไม่สั่งบุก
ไม่ไม่มามามาไม่งั้นกูตายฟรีกูมากับไอ้แจ็คกูล่วงแล้ว
หน่อยมาหน่อย
ไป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 หมดไปหมด
เร็วรีบมา
ลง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 มาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาพี่วิ่งมา
ยาการมีกันยาการ
แจ็คมันชอบติดเล่นนะวะเพื่อนไอ้เหี้ย
ระเบิดไม่ได้พี่มันไม่ล็อกบ้านอ่ะถ้ามันไม่ล็อกระเบิดไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ย
ตายไปแล้ว
เราได้มันมาเหมือนกันเจนเป็นติ่งหลุมแม็กดีเป็นยาอ่อนเยอะ
พี่มาหาขึ้นรถ
พี่พี่ต้องต้องต้องระเบิดยันข้างในเลยนะ
เอาเฟิร์มให้กูดิเอาเฟิร์มให้กูดิ
มึงไม่ต้องกลัวตายเดี๋ยวกูระเบิดตามเข้าไป
เอาเฟิร์มไปให้พี่จอบดิเฟิร์มใครขับอยู่อ่ะไปให้พี่จอบดิ
อยู่อยู่อยู่
เร็วๆมึงก็มาเร็วๆดิ
ค่อยขับรถค่อยๆขับรถค่อยๆขับค่อยๆขับมา
ใจเย็นใจ
เข้านะอย่าเข้าเข้านะรอรอเพื่อนนะเพื่อนนะ
คิวออกมาคิวออกมาก่อน
ระเบิดไอคิวรอหลังเพื่อนเลยหลังเพื่อนเลย
โอ้ยเหี้ยมันถือขึ้นบนบ้านในสัตว์เห็นปะรถมันอ่ะ
ล็อกบ้านพี่ผมบอกมาแล้วมันไม่ยอมล็อกบ้าน
เข้าอ่ะเอ้ยหรือมันล็อกแล้วเนี่ย
เฮ้ยใครเข้าไป
เอา
เฮ้ยมึงเลือกอะไรเข้าแล้วเลยเลยเลยระเบิดเอาไปไปไปอย่างนั้น
แล้วเข้าไปขับรถเข้าไปข้างบนแล้วลง
ไม่ถ้ามึงจะเข้ามึงก็เข้าให้หมดเข้าให้หมดอย่ากลัว
ในบ้านมันไปยันเข้าไปเลย
ไม่ไม่มึงอุ้มซี่
ระเบิดแล้ว
ใหญ่ในบ้านมัน
จะรอเหี้ยอะไรกันเข้าไปเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
รถยัดเข้าไปเลยรถอ่ะรถยัด
เข้าไปเลยชนไปเลยชนไปเลยชนไปข้างในอ่ะ
ดันเข้ามาดันเข้ามาเลย
ประตูซ่อมฆ่ามันดิ
ประตูนี่แทนตัวซ่อมประตูแทนตัวซ่อมประตูหน่อย
กูตายพอชุบกูด้วย
ตายแล้วส่งมา
แทนตัวซ่อมประตูแทนตัวซ่อมประตู
ไปเลย
เฮ้ยมึงเอามาหน่อยดิ
ระเบิดประตูบ้านมัน
มึงรีบเข้ามาดิใครอยู่หน้าบ้านอ่ะรีบเข้ามา
เดี๋ยวกูระเบิดข้างในให้กูระเบิดให้
มาคุยเลยควาย
ศพมาหน้าบ้านศพมาหน้าบ้านแต่กูจริง
ออกไปเอ็มเคศพออกเอ็มเคศพออกเอาศพออกเลยลูก
ไปเลย
ซ้ำดิ
เพื่อนเราโดนเอามา
นอนหน่อยซ้ำตัวนอนอยู่หน้าบ้านหน่อยซ้ำตัวนอนอยู่หน้าบ้านอ่ะตัวซ่อมประตูอ่ะซ้ำมาหน่อยมันมีตัวซ่อมประตูอยู่ซ้ำมาหน่อยซ้ำมาหน่อย
เอาศพออกไปเอาศพออกไปวันนี้คืนวันนี้คืนมันจะหมดแล้วเอาศพออกไป
อุ้มมันออกพี่อุ้มมันออกพี่
เฮ้ยเอารถออกดิเดี๋ยวกูซ้ำเอง
ต้องออกรถหน่อยเพื่อนดิ
ศพออกศพออกออสออกมา
เฮ้ยโทษน้อง
เพื่อนดึงศพเพื่อนเอาศพเพื่อนไปมันเอาศพเพื่อนไปในบ้านศพในบ้านเพื่อนเยอะนะ
เฮ้ยเพื่อนเอาเยอะช่วยเพื่อนนี้ช่วยเพื่อนนี้ช่วยเพื่อนนี้ฮัลโหลมันช่วยเพื่อนฝั่งซ้ายน่ะช่วยเพื่อนยังโง่
MKK รีบกลับมาเติมรีบกลับมาเติมรีบเข้ามา
ตายเยอะมากเลยฝั่งซ้ายตายเยอะมากฝั่งซ้ายตายเยอะมาก
MKK กลับมาเติมหน่อย MKK กลับมาเติมหน่อยฮัลโหลหนึ่งคนเอาศพมันไปทิ้งไกลๆ MKK
ฮัลโหลฝั่งซ้ายตายเยอะมากไปฝั่งซ้ายหน่อยฝั่งกูฮัลโหลมา
ฮัลโหลโถมเข้าไปหน่อย
มึงดูให้ทั่วมึงดูให้ทั่วมึงดูให้ทั่วเร็ว
มาอยู่ตรงริมริมเอาศพริมริมออกไปหน่อย
ระวังเนื้อ
ริมริม
โง่ไอ้ควายไปสุดเลย
ริมริม
เฮ้ยในบ้าน
ฮัลโหลดันมาหน่อยดันมาหน่อยดันมาหน่อย
ทำควยตัดทำควยตัด
บ้านหน่อยดิฮัลโหล
มึงวางมึงวางไว้ตรงนี้
สวยวางเองวางเอง
วางไอ้เหี้ยมันจะมีตัวมาโฉบ
เอาเอาศพไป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 
รีบออกไปรีบออกไปเลยรีบออกไปรีบออกไปขอกูขอสองคนเฝ้าศพหน่อยขอสองคนเฝ้าศพหน้าบ้าน
เออมีตัวอยู่ขวามือบ้านขวามือบ้าน
ขอสองคนเฝ้าศพหน้าบ้านหน่อย
พี่เอาวางไว้
มึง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 เข้าไปเติมเข้าไปเติมทีมไฟ
มันออกมานะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันออกมา
ยิงไว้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 
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยพี่
เฮ้ยปืนมันจะตกปืนมันจะตกปืนบนบ้านมันจะตก
มันจะตายพี่
ตาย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 เอาไป
เกินแล้วเกินแล้ว
ฮัลโหล MKK จะคืนแล้ว
มาส่งมาที่โล่งมัน
เฮ้ยเอาศพเพื่อนไปดิเอาศพเพื่อนไปดิ
ฮัลโหลยิงหน่อยยิงหน่อย MKK มีปืนยิงหน่อยอุ้มไปอุ้มไปอุ้มไปชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนชุบเพื่อนอุ้มไป
นอนอยู่เนี่ย
จะคืนแล้วจะคืนแล้วจะคืนแล้ว
ได้แล้วออกไปที่โล่ง
เพื่อนเลยชุบเพื่อนเลยชุบเพื่อนเลยไหวไหวไหว
บ้านนี้กูเข้ามาในบ้านเข้ามากูเข้ามาในบ้านเข้ามา
ฮัลโหลอย่าหิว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 
ไปเอาผมมาช่วยเพื่อนผมมาช่วยเพื่อนตลอมาแล้วตลอมาแล้วตลอมาแล้วฟัง
อาคีมีไม่เป็นไรเอาในบ้านให้หมด
คีมีฮาคีมีไหมฮาคีมี
ในบ้านจะคืนแล้วในบ้านจะคืนแล้ว
ฮัลโหลดันเข้าไปในบ้านหน่อยดันเข้าไปในบ้านหน่อย
ดันเข้าบ้านดันเข้าบ้านดันเข้าบ้าน
ผมกักศพให้ไปข้างนอกอ่ะ
ใกล้หมดเว้ยในบ้านใกล้หมดเว้ย
หมดเอาดิ
ไหวไหวน้องไหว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 ร้อยไหวร้อยจัดไหวร้อยจัด
ไอตัวหน้าบ้านตัวนึง
ยิงหน่อยปืนหน่อยยิงหน่อยบ้านอ่ะ
กูศพมึงคาศพอยู่ปะ
สวย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินป่ะออกมาออกมาออกมา MKK ออกมาก่อน หมดยังในบ้านหมดยัง
ยังไม่หมดพี่ยังในบ้านยังไม่หมด
เข้าแล้วนะเร็ว
ตอนไอคิวมึงมาคุมศพดิไอคิว
เรามีฮาคิ
ไอคิวมาคุมตรงศพเยอะๆดิ
นี่บอกนี่บอกนี่บอก
ไอเฮียคิวอยู่ไหนวะบอกมันมาคุมศพดิมีฮาคิอ่ะไอเฮีย
ไอคิวไอไอคิวตายป่ะพี่
ไอคิวตายในบ้านปะ
ฮัลโหลไปคุมศพดิ
ฮัลโหลออกมา
ฮัลโหลในบ้านออกในบ้านออกพอแล้ว รีบออก
ไม่ตายเฮียไม่ดิ
ฮัลโหลออกออกออกได้แล้ว
บนบ้านชั้นสองดิ
ชั้นสอง
ฟังฟังฟังถือถือถือศพไว้ถือศพไว้คนละศพ
มันอุ้มศพ
ปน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 ยากันตันหน่อยนะปนยากันตันหน่อย
มีอยู่แล้วก็แดกไปเลย
กูชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้วเอ้ยไม่ได้ไม่ติดชุบไปเลย
ไม่ต้องกลัวไฟแรกมันไม่ยุ่งถ้ามันเข้าเดี๋ยวกูเปิดฮาคีเอง
เออไอพี่ชอบบอกให้มึงมาคุมโตบหน้าบ้านหน่อย
อุ้มไปอุ้มไป
ปล่อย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 
อ่ะพอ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 ถอนถอนถอน หมดยังในบ้านหมดยัง
แผนกูเด็ดไหมแผนกูเด็ดไหม
เหลือไม่กี่ตัวพี่ในบ้านเหลือไม่กี่ตัว
มึงเอาให้หมดดิมึงเอาให้หมดดิเอ้ยที่เหลือที่เหลือมาอุ้มพร้อมกัน
มาอุ้มมาอุ้มมาอุ้ม ห่อพร้อมกันนะเราห่อพร้อมกันนะ
มึงต้องออกมา
แผนกูเด็ดไหมแผนกูเด็ดไหม
มึงต้องออกมาไอ้เหี้ยมึงฟังเงียบออกมาได้แล้วไอ้เหี้ยถอนก่อน
จากบ้านมา
คาร่าถือดิปล่อยดิ
ผมเคลียร์บ้านอยู่พี่ดู
ฟังนะฟังนะอุ้มศพคาตีเลยอุ้มศพ
ไม่ไม่แล้วแล้วรถไปไหนวะเฟอร์กูอะ
เงียบเงียบเงียบฟังไม่ชับเงียบดิ
เฟอร์กูอยู่ไหน
เอายากันมันออกจกเอายากันมันออก
เฟอร์กูอยู่ไหน
มึงเงียบดิ
ศพพี่บอกมา
เฟอร์พี่ช็อปอยู่ไหนเร็วๆอยู่ที่กระโดดกระโดดเร็ว
โอ้โหไอ้เหี้ยเฟอร์กูไปไหนวะ
เนี่ยเนี่ยพี่ช็อปกลางไฟกลางไฟตัวนวมาให้แล้วกลางไฟหน้าบ้านหน้าบ้านเนี่ยน่ะตรงกลางอ่ะตรงกลางอ่ะ
เห็นไหมมึงไว้ใจกู
ตรงกลางตรงกลางพี่เห็นปะ
เนี่ยตรงเลยพี่กลาง
ไอ้มึงเอาเฟอร์มาให้กูดิ
เนี่ยพี่หน้าพี่เนี่ยหน้าพี่อ่ะไอ้ตัวนวมาแล้ว
ไม่หน่อยตั้นกูไปอีกวะ
คิวคิวนะบ้านคิวนะบ้าน
ฮัลโหลฮัลโหลมีใครมีหอบปะไม่ได้หอบปะ
เอาเว็บนึงเยี่ยมก่อนเอา
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
ฟังไอ้ชอฟังไอ้ชอไหนคันไหน
ห่อดิเฮ้ย
นี่ไหนมึงห่อห่อ
ทำไมวะ
มึงอะไรวะเฮ้ย
ใครใครไม่มีศพมาเอาศพลองเอ็กหน่อยใครไม่มีศพมาเอาศพลองเอ็กตามกูมาหน่อยใครไม่มีศพมา
เฮ้ยกูไม่มีกูไม่มีบอสอยู่ไหนบอส
เอาแบบประมูลเอาแบบประมูลดู
เออขับนำไปดิขับนำไปดิ
ไม่มีห่อ
นำไปดิขับนำไปดิ
มานี่นี่ตามมาตามมาตามมาคิวเห็นไหม
นำไปดินำไปดิ
พี่ใครไม่มีหอยไหม
ฮัลโหลมึงจกยากัน stun มันได้มึงแดกยากันตัวเองให้หมด ฟัง กูบอกว่าให้จกยากัน stun มันให้หมดตัวมันรีไฟยาก มึงกินถ้ามึงถ้ามึงไงมึงก็กินทิ้งไปเลย
เออคิวคิวพวกนี้คิวพวกนี้คิว
มีศพบ้างมีศพบ้างไหม
พุ่มหนึ่งอ่ะพุ่มในแถวนี้ผ่าน
ไหนคิว
ไปรับพี่จางก่อนในบอสรอแป๊บ
หน้าบ้าน
พี่จางขึ้นมาเนี่ยเห็น เอ็ม แปด ปะผมหาพี่ไม่เจอ
ไอ้พวกมึงออกแล้ว
พี่จางไม่แข่งยังไม่ข่าวเหรอวะ
อ๋อ
อย่าเพิ่งออกได้ไหมอย่าเพิ่งออกได้ไหม
นี่นี่นี่
ฮัลโหลฮัลโหลใครไม่ได้อุ้มใครไม่ได้อุ้ม
ทางออกคิวมาทางออกคิวมาทางออก
แยกแยกย้ายลากเลยป่ะพี่
ไม่ไม่ไม่ในบ้านหมดแล้วใช่ไหมมันอะ
มันหมดแล้วพี่
ตีนไหม
หมดแล้วผมผมดูหมดแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ไหนพี่ตาทางออก
ไม่ไม่มีศพมีศพนึงไอ้ใครไม่ได้
มีใครไม่ได้อุ้มไปอุ้มให้หมดเลย
มาแล้วพี่
ออกมาดิเลยนะน่ะ
มารับแล้ว
เฮ้ยตรงนี้มีศพหนึ่งตรงนี้มีศพหนึ่งตรงนี้มีศพหนึ่งตรงหญ้าเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาตรงเสาธงไอ้ใครไม่ได้อุ้มมาตรงเสาธงคนนึง
ได้เคสแล้วมึงออกกระจายได้แล้วตรงนั้นน่ะไอ้เหี้ยนานแล้วเว้ย
ยังวะ
เอาใครไม่ได้อุ้มมาตรงเสาธง
พี่อยู่สอง
มามานี่ตามไอ้ตันดำม่วงมาตามไอ้ตันดำม่วงมา
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ย้ายเลย
ห่อให้หมดทุกทุกเคสห่อให้หมดห่อให้หมด
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ไอ้เจ้าเนี่ยเนี่ย
ฮัลโหลถ้าใครจะเกมไม่ต้องเรียกเพื่อนนะเพื่อนลากกันหมดเลยนะ
เอางี้ลากกดวอลค้างดิ
ใครลากกดวอลค้างดิ
โอเคคนที่ไม่ได้ลากไป service บ้านทอนแน่ถ้าหมดเออหมดเนี่ยทอนแน่เม้มหน่อย
พี่พี่จะเล่นบ้านไหมพี่หรือแยกย้าย
ก็บ้านบ้านบ้างบางส่วนที่เหลือก็แยกย้าย
กระจายเลยกระจายเลย
ได้ได้ได้
ตามเขาตามอะไรเลย
คือมึงเอาเล่นตรงไหนก็ได้ที่เกมยากๆที่มึงมั่นใจว่าแบบมึงมึงยื้อได้นานถึงจะเกมแต่ก็ยื้อได้โคตรนานอย่างเงี้ยมึงมึงเอาที่ตัวเองถนัดอ่ะ
เกมไม่เป็นไรเว้ยแต่ขอยื้อนานๆอ่ะมึงแบบยากๆอ่ะยากๆอ่ะ
ตำรวจตรงไหนเยอะบอก
ยิงสวนยิงสวนแม่งไป
ไอ้บ้านคนรวยมีนะ
เพื่อนด้วยอย่านัว
มีคันนึง
อย่านัวน้องอย่านัวน้อง
ที่จำเป็นนะ
บ้านบ้านดีจีมีนะพี่แต่ผมรอดตลอด
เฮ้ยเฮ้ยคนที่ไม่ได้ทำอะไรอ่ะมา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 หน้าโรงพยาบาลดิ มารวมหน้าโรงพยาบาลดิ คนที่ไม่ได้ลากอ่ะแล้วก็อยู่บ้านคนหนึ่งฟังกูนะแล้วเวลาใครจะเกมเล่นเหมือนเดิม MKK มึงเล่นเหมือนเดิมจำได้ไหม เวลามึงจะเกมอ่ะมึงขับไปหน้าโรงพยาบาลเข้าใจปะไล่เพื่อนบัมให้กูโดนกูโดนหนึ่งอย่างเพื่อนมัน
ไปไหนไปไหน
ไอพี่ไอตัวไหนตัวไหน
สอนอสอนอ
ได้ไหม
เดี๋ยวกูกลับบ้านเดี๋ยวกูกลับบ้านเดี๋ยวกูกลับบ้านมันมาไล่เคสอยู่กูบอกว่าคนที่ไม่ได้ทำอะไรอ่ะไปหน้าโรงพยาบาลด้วยกูโดน
ชอบดิใครไม่ได้
ไม่ชอบ
ไอ้จีบีนี่ใครอ่ะ
มันไล่กูมันไล่กูแต่แต่ไม่เป็นไรน่าจะรอดอยู่พวกมึงไปเซตหน้าโรงพยาบาล คนไม่ได้ทำอะไรไปหน้าโรงพยาบาลไปหน้าโรงพยาบาลไปหน้าโรงพยาบาลเลยตอนนี้เลย ไอ้เหี้ยปีเตอร์เกมไวจังวะ
ใครไม่ได้อุ้มใครไม่ได้อุ้มไปโรงพยาบาลนะ
ปีเตอร์พี่คนละปีเตอร์
ไปไปไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลฟังกู
สุดตีน
เงียบเงียบเงียบ
ไม่ไม่ต้องพูดแล้ว
โอเคมา
กำลังไปโรงพยาบาล
ตำรวจไล่กำลังไปโรงพยาบาล
อ่าที่เหลือโรงพยาบาลรอบัมให้เล่นเหมือนเดิม
โอ้เขาติ๊กเอ้ยไอ้ตึกติ๊กตอกนี่สามเคสแล้วนะไม่ต้องมาแล้วนะ
ไหนพี่โรงพยาบาลผมอยู่หน้าโรงพยาบาลช่วยหน่อยผมโดนบัมตำรวจผมโดนตำรวจบัมหน้าโรงพยาบาล
ฮัลโหลคนหน้าโรงพยาบาลฟังมาหน่อย
พี่เอ้ย
ฟังเพื่อนฟังเพื่อนฟังเพื่อน
เลี้ยวขวาหน้ากระดาษไอ้กระดาษกลาง
นี่คือแช่ได้แช่นะตำรวจมันไอ้หลายเคสแต่ตอนนี้เคสเยอะมากแช่ได้แช่
กลางพี่สักคนหน้ากระดาษกลางสักคน
ไปช่วยมันสิเฮ้ยใครใครคุมกรุ๊ปอยู่หน้าโรงพยาบาลน้องมึงคุยดิ หรือมึงมาลากแทนกูเนี่ยเดี๋ยวกูไปคุมเอง
ผมกำลังไปผมผมกำลังไปนะผมกำลังวนไปที่เดิมกลางกลางเอ้ยไม่ใช่ผมกำลังวนไปที่หน้าโรงพยาบาล
มึงก็แค่ไล่บัมไล่ยิงให้ไง
เดียวนะโรงพยาบาลมีแค่กูคันเดียวนะ
ไอ้มึงมีปืนบอกห้าฟุตมึงยิงยางมันเลย
มีมีแต่จัดให้เลยนะโรงพยาบาลเต็มระบบอะ ลากมาจอดอยู่หน้าโรงพยาบาลเลย ผมคนเดียวนะตอนเนี้ยมาหน่อย
แต่พี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยหน่อย
เดนมาร์ก
มาหน้าโรงพยาบาล
มาพี่ขับลงมาโรงพยาบาลขับลงมา
มา
คนนึงมาเอาไปเลยเทรดเทรดเอาไปเลย
โดนลากเลยนะ
โอ้สเตเดียมตัวหลุดตัวนึง ผม
ไม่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 เพื่อนไปไม่ได้ไอ้จามึงต้องมาเล่นแถวโรงพยาบาล เพราะว่าจุด center อะ center อยู่ที่โรงพยาบาลมันไกลไปไม่ต้องไม่ต้องเคลื่อนย้ายเดี๋ยวคนอื่นจะลากลำบาก
ช่วยรอช่วยเพื่อนดีกว่าเพื่อนจะไปเอาตัวหลุดอ่ะ
ใช่ใช่มึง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 เซ็ตโรงพยาบาลไว้สิ
เดี๋ยวกูลืมกดล็อก
เอาดิเอา
และและส้มพังแล้วพี่คันหนึ่งพี่มันไม่
เอาดิเอาดิบัมอยู่บัมอยู่บัมอยู่ เอาดิเอาดินี่ไง
ฮัลโหลเพื่อนใครเมื่อกี้ที่พูดว่าจะเกมอ่ะมึงพูดใหม่ดิ
แต่แล้วแต่แล้ว
ฮัลโหลฟังฟังบำเพ็ญฮัลโหลเพื่อนล่างไปช่วยบำเพ็ญดิไอคนนี้ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ใครรู้ใครรู้ตัวว่ากากเกินก็ไปบ้านไปไอ้เหี้ย แบบไม่ไหวจริงๆอ่ะ ก็ไปเล่นแถวบ้านอ่ะถ้าไม่มีฝีมือลากก็ไปเล่นแถวบ้านไปฝึกแถวบ้านก่อนใครมีฝีมือก็ลากในเมือง โอกาสอยู่ต่อหน้าพวกมึงแล้วเว้ยมึงฟังนะเว้ยมึงจะปล่อยให้มันพลาดไปได้ยังไงวะ มึงจะทอนมันอยู่แล้วอ่ะมึงเม้มดิ ไอ้เหี้ยหัวใจนักสู้อ่ะเข้าใจป้าไอ้เหี้ย
ครับมาครับนักเรียนเดี๋ยวสอนอุ้มนะครับวันนี้ใครที่อุ้มในเมืองนะครับขึ้นตามตุงตามตึกนะครับติ๊กตุงติ๊กตอกตึกไหนขึ้นได้ขึ้นนะครับจะขับตามถนนนะครับ
ไอ้เหี้ยโอกาสอยู่ตรงหน้ามึงเล่นไม่ไม่ได้ก็ไปตายซะไอ้สัตว์
คนที่เล่นนอกเมืองนะครับหาเข่าหาลืบอยู่นะครับโคคุงโคเคนอะไรขึ้นแอบให้มันเก่งๆนะครับจะขับตามถนนนะครับ
หน้าโรงพยาบาลอยู่ป้าเจอสามสี่มาไล่
ตลออยู่เขาเหมืองนะครับอย่ามานะ
โอ้ไปเกมวะเนี่ย
หน้าหน้าโรงพยาบาลอยู่ปะสามสี่มาไล่
ไม่น่าใช่เราไม่ใช่เพื่อนเราไม่ใช่เพื่อนเรา
มีสองแก๊ง
เด็กอะนะ
อันนี้ทีจีอันนี้ที
พี่มีคนมารับเลย
อันนี้กันนะอันนี้
เจอกูเหินหลอกไปดิเหี้ยโง่
พูดหน่อยเดี๋ยว
หน้าโรงพยาบาลเซ็ตยังหน้าโรงพยาบาลเซ็ตยัง
เจ็บตรงไหนวะ
ไหนมึงควรบอกจุดฮัลโหลแช่ตึกคิวแล้วกูแช่ตึก
ไม่ไม่หน้าโรงพยาบาลเซ็ตยังน้องชาย
ไอ้เฮ้ยทีจียิงยางกูไอ้สัตว์
หน้าโรง
เซ็ตยังเซ็ตยังหน้าโรงพยาบาลอ่ะ
หน้าโรงพยาบาลเสร็จยัง
เด็กไปไป
ไอที่อยู่อ่ะเมื่อกี้กูเห็นไอ้เบนอยู่คนนึงอะมึงพูดดิมึง
เอาง่ายๆหน้าโรงพยาบาลไม่มีใครเลย
เอาไอ้เหี้ยแล้ว
อ่ะใครไม่ใครไม่ได้อุ้มกดวอค้าง
ถ้าอยู่ค่ายทหารเนี่ย
ใครใครที่ไม่ได้อุ้มใครไม่มีเคสกดวอลค้างดิ โอ้ยเฮียอุ้มหมดเลย
เมื่อกี้เคสเพิ่งเพิ่งเพิ่งกลับมา
โอเคอุ้มโอ้ยเฮียมันอุ้มหมดเลยอ่ะ
เหมืองอ่ะไม่รู้ศพใครอ่ะ
ผมอุ้มหมดเลยพี่
เอาตัวรอดเอง
ตัวรอดเองอะผมว่า
ต้องเออบ้านบ้านก็ช่วยมึงได้เล่นใกล้บ้านไว้เล่นใกล้บ้านไว้ฟังกู สำหรับคนไม่มีฝีมือนะคนมีฝีมือเล่นเล่นแบบมั่วเลยตามสไตล์เลย
ฮอเตเดียมฮอเตเดียม
ฮอสเตเดียมห้ามไปนะ
แบ็คแบ็คคาเลนมันอยู่กับกูนะสนามบินล่าง
อยู่แถวสเตเดียมเต็มเลยนะพวกตัวหลุดมันอ่ะ
นอกเมืองก็เล่นได้นะ
ตัวหลุดมันอยู่แถวสเตเดียมสองสามตัวนะ
สเตเดียมเหมือนกันอ่ะ
เพื่อนเราปะ
เพื่อนมันไล่อยู่สเตเดียมนะเพื่อนมัน
เป็นไงบ้าง
มึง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 จำไว้พออย่าอย่าขี่ถนนน่ะที่คน
พี่ได้หลุดเพิ่มอีกตัวนึงนะมันมาไล่เคสเพื่อนจะอุ้มผมอุ้มสองเลยนะพี่ทั้งนั้น
ไอ้ แบ็คคาเลนมันก็จะมาเหมือนกันตอนนี้สนามบินล่างอีกคันนึง
เริ่มมีเคสหนึ่งมีแม็กลาเรน
เต็มมือศพเต็มมือพี่ตอนนั้น
ฮัลโหลไอ้รถรถกบสี่อยู่กับกูนะบนแลนเขียว
เพื่อนเราไม่โดนอุ้มเลยเหรอวะ
ก็โดนหนึ่งพี่โดนคนหนึ่ง
แลนเขียวตัวไหนวะน้อง
น่าจะไม่ห่อ
ไอ้ตรงตรงจกแคบพี่ตรงจกแคบเลยผมแช่ตึกบนบนจกแคบอยู่
ไม่เป็นไรไงแช่ไปเลยมันขึ้นมามึงไม่ได้หรอก อันบ้านขึ้นไปเล่นหน่อยดิใครแบบอ่าหาอะไร
มีใครว่าว่าไม่ทำอะไรมันน่ากับพี่ได้เหรอเว้ยพี่ชอบแคป
มันน่าจะขึ้นไปตรงเอ่อธนาคารใหญ่แล้วมันน่าจะขึ้นไปตรงธนาคารใหญ่แล้ว
อะไรคือมึงไล่ไล่มันเหรอหรือว่า
ไม่บอกบอกบอกไงเพื่อนจะได้ไม่ไม่ขับไปตรงนั้นไง
บอกจุดใช่ปะ
ใครก็อยู่แถวเขาหลัง
ตีหลายเคสหลายเคสที่ไม่ใช่เราก็มีผมเห็นเต็มเลย
เขาหลังบ้านใครกันอยู่อ่ะ
ฮัลโหลใครเล่นแถวไหนบอกหน่อยดิจะได้แบบ
เขาโดนล่มเขาโดนล่ม
กูเล่นแลนเขียวนะกูเล่นแลน
เขาเขาหลังบ้านมีตำรวจนะคันหนึ่ง
กูค่ายทหารนะ
เขาก็หันกำลังโยกไปเขากล้วย
อ๋อหัน
โดดโดดล่มเคลียร์
โดดล่มโดดล่มเยอะแล้วนะค่ายทหารกูหนึ่งคนนะ
เกมไม่เป็นไร
ฮัลโหลรั้วรั้วเนี่ยรั้ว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 บ้านไอ้ไดเมนเฮดมีศพเนี่ยตัวนึง
ไม่มึงเอาไปห่อดิแจ็ค
แจ็คเอาไปห่อ
ไม่กูอุ้มอยู่ไงกูอุ้มอยู่
ผมไล่ศพพี่แจ็คไปพี่
รั้วเนี่ยรั้วเนี่ยรั้ว
แล้วพี่จะไปล่ามันทำไม
ไม่ไม่ไม่มันเป็นศพมันเป็นศพมันเป็นศพไปเอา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 
ในบ้านเลยรั้วเนี่ย มีคนเอามาซ่อนเนี่ย
ใครที่เกมมึงก็ไปเอาเลยใครที่เกมอ่ะมึงก็ไปเอาเลย
ตรงตัวปั๊มไดโนเสาร์มีศพใครหลุดปะ
เมื่อกี้มันพูดอยู่นะเมื่อกี้มันพูดอยู่นะเมื่อกี้มันพูดอยู่นะ
อุ้มไม่ได้เป็นเฮียไม่รู้ตัวมัน
แม็กลาเรนมันแลน
อ๋อไอ้ไอ้นี่ใช่ไหม
พอดี
อุ้มไม่ได้พี่ใช่ใช่ใช่มันอุ้มไม่ได้
อ๋อโอเคโอเค
ไม่มึงก็ทับทับ report
ฟังก่อนฟังก่อน
รอพี่รอคนนึงแล้วทับ report
ใจเย็น สนามบินล่างพวกมันอยู่สามสี่คันเลยนะพี่ใจเย็นนะค่อยๆเออผมรายงานก่อนตอนนี้พวกมันสามสี่คันอยู่สนามบินล่างอย่ามา ไปอุ้มตรงอื่น
เขียวแลนเขียวแลนเขียวมีประมาณสองสามคันนะแลนเขียวรถมัน
ไล่ในเมืองไม่มีสามสี่
ทำไมดูมันรอดเยอะหรือไงวะ
แต่แรกก็เหลือเออตอนสาม
ตอนเราอยู่เขาเขื่อนสามคันนะครับน่าจะเกม
ยื้อยื้อพี่ยื้อยื้อพี่ยื้อยื้อ
รถผบอยู่สเตเดียมนะ
เขาเหมือนมีตำรวจคันนึง
ไม่ใครที่เกมฟังใครที่เกมแล้วรีบแหกคุกรีบออกมาเติมเพื่อนเลยนะเข้าใจไหม
ที่ออกมาเซ็ตกรุ๊ปใหญ่อ่ะ
พี่หยองอยู่เขาไหนนะพี่
เขาโดนล่มเขาโดนล่ม
ไหน
มาหยีขึ้นมาอยู่ด้วยกันอ่ะเวลาตำรวจมาบั๊มลง บนยอดเลยบนบ้านอ่ะ ตรงบ้านอ่ะ
ฮัลโหลมีมีใครอยากลากไปเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไปไล่ตัวหลุดเองใครใครจะเอาศพไหม
โอ้พี่ลากพี่ลากได้ไหมผมอยากเห็น
ไม่มันมันต้องทอนก่อนไหนเฮียมัน
ลากก่อนลากก่อนลากก่อน
ผมอยากเห็นพี่คนลากคนอื่นได้ไหมพี่ชายขอ
พี่ไอไอกบมันมาหาผมนะสนามบินล่างไอกบ
ไม่ใช่
บอลอ่ะ
แล้วไม่กูกูจะไปช่วยพวกมึงยังไง
ถูกพี่ถูกถูก
ใครอยู่เขา
พี่
กบกบ
ไม่มีใครไม่ลากเลยเหรอวะมันลากกันทุกคนเลยเหรอ
ใช่
ใครไม่ได้ลากกดหัวค้างดิใครไม่ได้อุ้มไอ้คนเดียวเด็กไปโอ้
ไอเด็กมันเกมไงไอ้เหี้ยไอเด็กมันเกมไงมันก็เลยไม่ลาก
เหมือนเหมือนประกอบเหมือนเหมือนประกอบเก่าจะอยู่เอ้ยมาประกอบประกอบใหม่กับยูอยู่
เรามีเพื่อนโดนไปด้วยเว้ยพี่
สามสี่แลนเขียวสามสี่อยู่แลนเขียวนะสามสี่
แต่ไม่มีนะยังไม่มีเคสเด้ง
ไม่มีใครเล่นลายท่อไหมมีใครเล่นลายท่อไหม
ผมผมผม
ไม่ต้องมา
โอเค
อ่าเหมือนมันอุ้มเพื่อนเราขึ้นมาบนตึกไอ้ที่อะไรนะพี่ตามีเพื่อนใช่ไหม
ไม่ต้องไปช่วยก็ได้เอาจริงๆนะ
ผมแช่อยู่เหิน
เดี๋ยวมันจะไปหลุดเดี๋ยวมันจะไปหลุดเองน่ะกู
ไม่ไม่ต้องขับเพ่นพ่านอ่ะแช่แช่เอาแช่เอาเวลาตำรวจมาก็ค่อยหนีอ่ะหาหาแช่ที่แบบในแมปที่แบบเป็นเส้นทางที่เขาดูยากๆอ่ะ
เอาให้เฟสนี้เฟสเฟสนี้หายก่อนอ่ะมึงค่อยหิวกระหายในการตีได้ปะ
นี่ใจแบ็คลิสก่อนดิพี่
สามสี่วนอยู่แลนเขียว
เย็นไว้ใจเย็นๆไว้
ไม่รู้รถอะไรนะแต่มันกำลังลงไปแลนเขียวนะไม่รู้รถอะไรแต่ว่าน่าจะเป็นรถประมูล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูได้อยู่
จับไปลิสหน่อยพี่จับไปลิสหน่อย
เปล่าเดี๋ยวกูจ่ายให้กูว่าง
ผมเกม
จ่ายรีบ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 จ่าย
เจฟเกมไหนเจฟพูดหน่อย
เกมรีบออกมาเกมรีบออกเลย
ใช่ไหมพี่
ไอ้นี่นี่นี่ไอ้
ตรงไหน
อย่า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 มาตรงไอ้นั่นนะอย่ามาตรงธนาคารใหญ่นะธนาคารใหญ่ตรงประมาณลงมาเอ่องัดร้านงัดร้านบนแลนเขียวอ่ะอย่าอย่าอย่ามานะ
เดี๋ยวผมเซตรอหน้าโรงพยาบาลนะมีใครไอ้นี่จะโดนเดี๋ยวผมไปไปช่วยพูดด้วย
ไปรอหน้าโรงพยาบาล
เจฟไปเซตเซตหน้าโรงพยาบาลเจฟ
เด็ก